ค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่เจนจะมาแกงน่องไก่ใส่หยวกกล้วย หรือว่าอันนี้ยอดอ่อนของต้นกล้วยค่ะเพื่อนๆ แม่เจนก็มีพริกตำเลยใส่เกลือ ใส่หัวหอม ใส่พริกค่ะเพื่อนๆ แม่เจนก็จะเอาลงก่อน แม่เจนเอาน่องไก่ใส่ไปแล้วค่ะ ที่จริงก็จะเป็นอันไก่บ้านเพื่อนๆ แต่ไก่บ้านบ่มีเนาะ แม่เจนก็ลงใส่แล้ว แต่มีข่าตะไคร้เพื่อนๆ ข่าตะไคร้ใส่ไปพร้อม อาจจะคั่วให้เพิ่นเข้ากันนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยเอาพระเอกใส่ พระเอกก็หมายความว่ายอดอ่อนของกล้วยเพื่อนๆ คืออันนี้หยวกกล้วยแล้วเพื่อนๆ แม่เจนจะคั่วให้เพิ่นเข้ากัน จะมีมะขามใส่ ใส่มะขามนิดนึงเพื่อนๆ ใส่มะขามนิดนึง ที่จริงก็จะเป็นไก่บ้านแหละเพื่อนๆ แต่แม่เจนบ่มีไก่บ้านก็เลยได้ใส่น่องไก่แทนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเอาเพิ่นมาไว้นานจะบ่อร่อยค่ะ เนื้ออันผิวเพิ่นจะดำค่ะ ผิวเพิ่นจะดำเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ายอดอ่อนของกล้วยหรือว่าอันหยวกกล้วย บ้านๆ แม่เจนเอิ้นหยวกกล้วยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เจนจะคั่วให้เพิ่นเข้ากันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เจนก็จะค่อยเอาหยวกกล้วยใส่ แล้วก็ปรุง แล้วก็หอม มีหอมชี หอมใบเลื่อย หอมบัวค่ะ สูตรแม่เจนของแม่เจนเองก็มักแบบใดก็ตามใจชอบเพื่อนๆ นะจ๊ะเด้อ แต่แม่เจนเฮ็ดแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ แม่เจนคั่วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เจนก็จะเอาอันนี้หยวกกล้วยใส่เพื่อนๆ ค่ะ สูตรง่ายๆ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะให้เพิ่นพด แล้วก็แม่เจนค่อยๆ จะปรุงค่ะเพื่อนๆ เพิ่นพดเข้ากันแล้ว เดี๋ยวแม่เจนก็จะปรุงค่ะเพื่อนๆ แม่เจนก็ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็บ่หลายเนาะเพื่อนๆ ข้าวคั่วก็เบิดพอดีค่ะ ของนัวๆ ใส่น้ำไป อร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็นี่จะผงนัวเฮาเนาะ ใส่ลงไป กับน้ำปลาแหน่ อย่าใส่หลาย มันเค็มมาออกบ่ได้ ค่อยชิมเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ คนให้มันเข้ากันค่ะ ก็จะเริ่มเปื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อันหยวกกล้วย เพราะว่าที่จริงเพิ่นก็ใส่กะทิแหละจ้ะเพื่อนๆ แกงหยวกกล้วยใส่ไก่เนาะ แต่ตัวนี้เป็นไก่เพิ่นมีมันอยู่แล้ว ไก่เจ๊กนะจ๊ะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าเป็นไก่บ้านอาจจะบ่มันก็ใส่กะทิไปนำเด้อจ้ะเด้อ ตัวนี้แม่เจนบ่ได้ใส่กะทิ เพราะว่าไก่เพิ่นก็มันอยู่แล้วเนาะค่ะ รอเพิ่นพดอีกแป๊บนึงเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เจนก็จะใส่หอม เดี๋ยวจะให้เบิ่งหน้าตาไก่ <laughs> อันแกงใส่อันหยวกกล้วยหรือว่ากล้วยอันอ่อนของกล้วยเนี่ย หยวกกล้วยเพื่อนๆ เนาะ ว่าจะเป็นจั่งใด รอชมนะจ๊ะเด้อ ค่ะ เดี๋ยวแม่เจนก็จะใส่หอม หอมชี หอมบัว หอมใบเลื่อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องการเลยจ้ะเด้อ ต้องการหอมใดก็ใส่ลงไป แต่ว่าที่จริงก็เป็นหอมใบเลื่อย หอมบัวค่ะเพื่อนๆ จั่งจะถูกกันกับอันแกงไก่ ตัวนี้ก็แกงไก่จิกนะจ๊ะเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เจนจะให้ชมหน้าตาว่าเป็นจั่งใดค่ะ เดี๋ยวแม่เจนจะชิมเบิ่งขาดหยังแหน่ จะใส่อีหยังอีก เยี่ยมค่ะเพื่อนๆ ได้แม่เจนจะส้มว่าเป็นจั่งใดแกงอันนี้ของแม่เจนค่ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นบ่ หยวกกล้วยเพิ่นก็จะยุบลงค่ะเพื่อนๆ มีแต่ตอนไก่ค่ะ ก็ประมาณนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีแกงหยวกกล้วยของแม่เจนใส่น่องไก่ ต้องเป็นไก่บ้านเด้อเพื่อนๆ บ่มีไก่บ้านก็ใส่น่องไก่ได้เพื่อนๆ ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์แม่เจนด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ